ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกลางสวนร้านลับๆชามละแค่สามห้าสี่สี่มีกากหมูที่เจียวเองหอมมากๆลับแค่ไหนดูเอาเองแกรถยนต์เข้าไม่ได้นะจ๊ะต้องนั่งพี่วินเข้าไป
มัน รถ
พอถึงแล้วสิ่งที่เห็นก็คือร้านเขาเล็กแต่บรรยากาศดีมาก แล้วจุดเด่นหนึ่งที่เราเห็นเลยของร้านหมูชิ้นเนี่ยแหละหั่นหนาแบบนี้แต่กินเข้าไปแล้วเนื้อนุ่มเลยนะ
ตัว
เมนูแรกที่มาแล้วต้องสั่งก็ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแกชอบกากหมูของเขามากมันหอมอะตัวถั่วเขาก็ทำเองตำเองหมดเลยใส่ใจทุกอย่างจริงๆแล้วไม่แปลกใจเลยเพราะนี่คือร้านอาหารธงฟ้าที่เป็นหนึ่งในโครงการของกรมการค้าภายในราคามันก็จะดีมากแล้วให้เยอะ
อันนี้ เลย ที่ หลัก
และอีกเมนูไฮไลท์ที่อยากแนะนำจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งแกเส้นอะไรก็ได้บอกก่อนเลยว่าเขาใส่เครื่องให้แน่นมากๆแกเห็นตอนนี้ชามนี้แค่
นำ บอก ที่
สามสิบห้า บาทใส่ให้ครบทั้งปลาเส้นลูกชิ้นหมูสับตับหมูชิ้นถ้าใครคิดว่าชามเมื่อกี้ยังแน่นไม่พอแนะนำชามนี้เลยพิเศษสี่สิบเลือกเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเส้นเกี๊ยมอีนี่แค่เห็นตอนเขาหยิบเครื่องใส่ชามก็ตกใจแล้วว่าเขาให้เยอะมากๆเด็ดอีกอย่างของเขาก็น้ำซุปนี่แหละแกขอน้ำซุปเพิ่มเยอะๆได้เลยนะเขาไม่กักนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวกลางสวนบางประทุนแถวถนนเส้นกาลประพฤกษ์เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารธงฟ้าที่อร่อยและคุณภาพดีสะอาดและราคาประหยัดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่น่ามานั่งชิลมากๆร้านเขาจะปิดทุกวันพุธนะจริงอยากให้ลองมาเสาร์อาทิตย์ว่าเย็นตาโฟที่นี่ก็เด็ดไม่แพ้กันแต่ใดๆคือตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำก่อนแกใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวแห้งแนะนำต้องต้มยำเท่านั้นกินกับเส้นบะหมี่คือเข้ากันมากๆรสชาติอร่อยที่ไม่ต้องปรุงเลยอะต้มยำแบบน้ำก็อร่อยจริงๆชามเดียวสามสิบห้าสำหรับเราก็จุกแล้วนะมาเจอเกี๊ยมอีพิเศษชามนี้ไปอีกดูเครื่องว่าเขาให้เยอะขนาดไหนตัวน้ำซุปเขาก็หอมกลมกล่อมชามนี้สามารถแบ่งกินได้สองคนเลยนะแกที่ว่าอิ่มมันก็ยังไม่สู้ความอยากลองเล็กแห้งธรรมดาไปอีกชามขอเน้นๆเลยกากหมูเยอะๆซึ่งพิจิตรเจ้าของร้านก็จัดให้สมใจนอกจากภาพรวมที่อร่อยแล้วเส้นเล็กเขาก็เหนียวนุ่มไอเทมนี้ที่เขาหากันให้ควักมาแล้วต้องรีบสั่งเพราะหมดไวมากมะพร้าวน้ำหอมจากสวนเนื้อฉ่ำๆปิดท้ายก่อนกลับด้วยนี่เลยกล้วยฉาบแบบบางกรอบที่บอกเลยว่าถ้าเผลอหยิบกินนี่คือหยุดไม่ได้เลยนะถุงนี้สามสิบห้าบาทสามถุงร้อยนี้ราคาหลักสิบก็อิ่มได้แล้วนะแกเพราะนี่คือร้านอาหารธงฟ้าร้านของคนฉลาดเลือก
เขา แต่ พอ คือว่า ที ขอ และ แถว ดี นะ ที แต่ ใคร ว่า เป็น จริง นะ แก ตัว แต่ จัด ขอ ซึ่ง นอก แต่ มา น้ำ แล้ว กล้วย ที่ เดี๋ยว